ฮัลโหลยูฟ่า พี่ป๊อปกำลังบวชยูฟ่าอยู่นะคะ เป็นเด็กดีไหม
นางไม่ดุ
ยังไม่เราจะรู้ตอนไหน
เพราะว่านางจะไม่ดุ
ไม่ดุ
ใช่นางจะเป็นแบบประมาณอย่างนี้แหละ
แล้วตอนเป่าจะดิ้นไหมไม่รู้
ไม่
ไม่หรือไม่ไม่หรือไม่รู้
ไม่ดุไม่ดิ้น
ไม่รู้ <laughs> อันนี้เราต้องไปดูตอนเป่า แต่ตอนตัดนี่ ชื่ออะไรนะคะ Ragdoll Cat
เพราะมันมีบ้านของผู้ชายคนหนึ่งอะที่เขามาอาบน้ำอะ
อือหือ
ที่บอกว่าเหมือนหมาอะนั่นแหละ นั่นแหละนี่แหละ
หมายถึงสายพันธุ์ Ragdoll Cat เนี่ยเหรอจะนิสัยดี
ใช่ มันจะนิ่งๆอ่ะดิ้นแต่ว่าแบบ
คืออุปัชฌาย์พี่ป๊อปอ่ะ ก็จะใจดีมีเมตตาอยู่เหลือหางไว้ให้ บวชก็ไม่ได้บวชหมดตัวเด้อ แล้วก็จะเหลือหัวกลมๆไว้ให้ยูฟ่านะ คือมันเป็นสังกะตังแน่นมาก พี่ป๊อปสางไม่ได้ พี่ป๊อปเลยต้องบอกเจ้าของว่า บวชก็บวช เพราะว่าทีแรกทีเดียวคุณเจ้าของอยากบวช แต่พี่ป๊อปบอกว่าเอ๊ะ Ragdoll Cat อะ ไม่น่าบวชก็ได้ไหมอ่ะ อาบน้ำแล้วสางขนเอาก็ได้ไหมอ่ะ แต่พอเห็นร่องรอยสังกะตังอะค่ะ พี่ป๊อปก็เลย บวชเถอะ อย่างนี้ต้องบวชเถอะใช่ไหมยูฟ่า เราก็เลยบวชกันใช่ไหมยูฟ่า เดี๋ยวพี่บูจะพาไปดูว่าตอนหลังจากนี้อะค่ะ ยูฟ่าจะยากขั้นตอนไหน
ที่ใส่ก็ไม่ใช่ว่านางกัดนะนางเลีย
<laughs> เลียเป็นหมาเลยเหรอ
เพราะว่า
ปกติแมวจะเลียเจ้าของไหมอะคะ ไม่
เลียถ้าแบบว่าเขา
เลียเหรอ
แค่นั้นเขาก็จะเลีย หรือบางตัวแบบว่า หวีขนแปรงขนให้เขาก็จะรู้สึกแปลกๆเขาก็จะเลีย
อ๋อ
คันๆหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้นี่ไถ่สังกะตังแล้วมันติดใช่ไหมนางก็จะแบบ
อ๋อ
พยายามเลียแต่นางไม่เลียเนี่ยนางจะเลียขาตัวเอง
อ๋อ
พอนั้นก็เลียเลียแล้วถ่ายจักรแล้อะมันแน่นมาก
<laughs> อ่าฮะ
ถ่ายไปนางก็มาเลียมือก็ตกใจ
<laughs> คือกรูมเมอร์แมวของเราอ่ะจัดจ้านในย่านแมวก็จริง แต่ไม่ได้หมายความว่าจะทำงานแบบ feel free to work เด้อเขาก็มีจังหวะตกใจจังหวะสะดุ้งอยู่กับแมวอ่ะนะ
เนี่ย
เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะยูฟ่าว่ายูฟ่าจะ
ตอน ยากตอนไหน
นี่คือทรงที่คุณเจ้าของเลือกแล้วใช่ไหม ยูฟ่าเอาจริงดิลูก คือบวชก็บวชไม่หมดจะไว้เป็นสิงโตงี้เหรอ เป็น Lion King งี้เหรอ เธอเป็นแมวปะ Lion Kid ไม่ใช่ เป็น lion สิงโต แมว แมวก็คือ cat เป็น lion cat นี้เหรอ สิงโตแมว แมวสิงโต สิงโต เธอชอบเหรอ เธอชอบเหรอ พี่ป๊อปก็ไม่ทัดทานอะไรสักอย่างเลยนะเว้ยในฐานะกรูมเมอร์น่ะ เฮ้ย ยูฟ่า ยูฟ่า อาบน้ำแล้วเป่าขนแล้ว ได้รับคำชมเชย ว่าไม่ยาก ไม่ยากในตอนเป่า ซึ่ง อันนั้นแหละจะเป็นยากที่สุดของแมวยูฟ่า หน้าตา เสร็จแล้วเนี่ย พี่บ๊อบจะจบงานแล้ว พิธีบวชครั้งนี้จะเสร็จสิ้นลงแล้ว Lion Cat